สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No. 1 ภูมิใจเสนอดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรัก และเดินทางผ่านสวรรค์ Dragon Ball Start Looking for Love and Traveling Through the Heaven ตอนที่ 101 ให้เสียงภาษาไทยโดย Siri Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 โอเค เรามาเริ่มกันเลย ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรัก และเดินทางผ่านสวรรค์ ตอนที่ 101 เมื่อเซี่ยวหยานออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งวูตัน เพื่อตามหาคู่หูของเขา ฉากหนึ่งกำลังถูกจัดแสดงในเทือกเขาสัตว์วิเศษ การแข่งขันระหว่างสัตว์วิเศษจากต่างเผ่าพันธุ์ เมื่อการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิทั้งสองสิ้นสุดลง เต๋าสวรรค์แห่งทวีปโตฉีได้บอกเพอร์โลถึงจำนวนสัตว์วิเศษที่เขาสามารถกำจัดออกจากโลกนี้ได้ รวมทั้งราชาสิงโตตัวใหญ่และตัวเล็ก เสี่ยวหลิงต้าโหยและต้าเสโว เป่ยไคและอีก2ตัวสามารถกำจัดสัตว์วิเศษจากทวีปโตฉีได้รวม 180,000 ตัว เนื่องจากจำนวนสัตว์วิเศษที่สามารถกำจัดได้นั้นมีจำกัด สัตว์วิเศษที่ราชาสัตว์ทั้ง3ต้าจือต้าโหยและต้าเสโวเลือกไว้ จึงจัดการแข่งขันที่นี่โดยสมัครใจ แม้ว่าสัตว์วิเศษจะรู้แล้วว่าเมื่อพวกมันถูกพระเจ้าพาเข้าไปในโลกเล็กๆ พื้นที่คัตทา พวกมันจะไม่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้อีกตลอดชีวิต แต่การเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกมันเองนั้นสำคัญกว่าการแปลงร่างเป็นมนุษย์ หลังจากการแข่งขัน 1 ปีโควต้า 180,000 ตัวของสัตว์ประหลาดก็ถูกกำหนดขึ้นในที่สุด จากนั้นเพื่อแข่งขันกับผู้ใต้บังคับบัญชาเพิ่มเติม ราชาสัตว์ร้ายทั้ง3จึงต้องต่อสู้ระยะประชิดสัตว์ร้ายอีกครั้ง ผลก็คือดาซี่ยังคงเอาชนะดายูและดาเอเก้ในเวลาเดียวกันด้วยทัศนคติที่โหดร้าย ดังนั้นจึงได้เอาสัตว์ประหลาดไป 40% จากโควต้า 180,000 ตัว โดยไม่ลังเลและสัตว์ประหลาดที่เหลือ 60% ถูกแบ่งเท่าๆกันระหว่าง ดายูและดาเอเก้เมื่อตัดสินใจแล้วเข้าไปกันเถอะเบลโลเรียกคาถาจากอวกาศอันมืดมิด จากนั้นเขาก็พาไคชาและเซียวเป่ยรวมถึงสัตว์ประหลาดอีก 180,000 ตัวเข้าไปในโลกใบเล็กด้วยกัน เป่ยไคและเซียวเป่ยรวมถึงสัตว์ประหลาดอีก 180,000 ตัวเดินทางตรงไปยังบีสคิงสตาร์ในโลกใบเล็กนั้น ในขณะนี้ภูมิประเทศและระบบนิเวศบนดาวเคราะห์บีสคิงได้พัฒนาและเติบโตอย่างสมบูรณ์แล้ว ทั้งแผ่นดินมหาสมุทรแม่น้ำภูเขาหุบเขา ป่าไม้ และอื่นๆ พร้อมให้ใช้งานแล้วพวกเจ้าทั้งหมดไปเลือกดินแดนของตัวเอง เบลโลขอให้ราชาสัตว์ร้ายทั้งสามพาผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาไปสร้างดินแดนพิเศษของพวกเขาบนดาวเคราะห์บีสคิง ครับ ท่านต้าจือต้าโหยและต้าเสโวพร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาออกเดินทางใน3ทิศทางที่แตกต่างกันของดาวเคราะห์ราชาสัตว์ร้าย เมื่อสัตว์ประหลาดทั้งหมดออกไปกับราชาสัตว์ร้ายทั้ง3เด็กน้อยน่ารักทั้ง3ก็ยังคงอยู่ที่เดิม พวกมันคือเซียวจือเซียวหลิงและเซียวเฮยใช่แล้วเซียวเฮยคืองูพิษสีดำในทะเลสาบน้ำพิษใต้วิหารมนุษย์งู ในความเป็นจริงไม่เพียงแต่เซียวเฮยเท่านั้น แต่ยังมีงูเหลือมทงเทียนที่เซียวหยานและกลุ่มของเขาได้พบ ตระกูลเทียนเหยาหวงหลายตระกูลที่ยังไม่แปลงร่างเป็นมนุษย์ และสัตว์ประหลาดบางส่วนในเกาะมังกรที่มีร่องรอยของเลือดมังกรโบราณ ทั้งหมดเดินทางมาที่ดาวเคราะห์ราชาสัตว์ร้ายแห่งนี้ หลังจากจัดการทุกอย่างบนดาวราชาสัตว์ร้ายแล้ว เป่ยไคและคนอื่นๆก็พาเซี่ยวเป่ยไปยังดาวมนุษย์บนดาวดวงนี้ ลักษณะภูมิประเทศ และระบบนิเวศต่างๆ ได้รับการพัฒนาแต่ขาดแคลนสิ่งมีชีวิตที่จะครอบครองดาวดวงนี้ เคอิชา ทำไมเราไม่ใช้เทคโนโลยีสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์บ้างล่ะ เบนโลอุ้มเซี่ยวเป่ยและถามไคชาที่อยู่ข้างๆเขา เบนโลแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ราชาแห่งทูตสวรรค์อีกต่อไปแล้ว แต่ฉันยังคงเลือกที่จะเคารพการพัฒนาชีวิตอย่างอิสระ เราควรพยายามไม่ใช้เทคโนโลยีของสิ่งมีชีวิตเทียม ไคชาคว้าเซียวเป่ยจากมือของเบลโล เคอิชา คุณไม่คิดว่าเซียวเป่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเทียมเหรอ เบนโลแตะใบหน้าของเซียวเป่ยด้วยมือข้างหนึ่ง และแตะเอวบางๆของไคชาด้วยมืออีกข้าง ไม่เธอไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเทียม เธอเป็นลูกสาวของเรา ไคชาอุ้มเซียวเป่ยและเดินไปที่ห้องโถงหลักของเทียนเหรินหมายเลขหนึ่งโดยไม่หันหลังกลับ จริงๆ แล้วเบลโลถือว่าเซียวเป่ยเป็นลูกสาวของเขาและไคชาเสมอมา แต่ในใจของเขามีปมเล็กๆ ที่ไม่สามารถแก้ไขได้เสมอ เขาหวังว่าเขาจะสามารถใช้วิธีปกติกับไคชาเพื่อให้มีลูกได้ แทนที่จะใช้วิธีการที่ไม่ธรรมดาเช่นนั้น เนื่องจากร่างกายของเซี่ยวเป่ยเป็นไฟประหลาด เธอจึงไม่สามารถลิ้มรสอาหารอื่นใดในปากได้นอกจากไฟประหลาดนั้น ด้วยเหตุนี้ไคชาจึงพาเธอไปที่ห้องทดลองของเทียนเหรินหมายเลขหนึ่งเพื่อทำการวิจัยเบโร มี2วิธีในการแก้ปัญหาเรื่องรสชาติของเซี่ยวเป่ยและปัญหาอื่นๆ คุณอยากใช้วิธีไหน หลังจากศึกษาอย่างรอบคอบแล้วไคชาก็วางแผนทั้งสองไว้ต่อหน้าเบโร เคชาเธออยากให้ฉันใช้วิธีไหน เบโรถามกลับเธอคิดว่าไงไคชาถามงั้น ก็ใช้แบบที่เธอต้องการสิแน่นอนว่าเบโรเดาได้ว่านี่คือความคิดที่แท้จริงของไคชา ในช่วงเริ่มต้นของการเกิดของเซียวเป่ยเพื่อป้องกันไม่ให้3,000เปลวเพลิงดั้งเดิมหายไป ไคชาได้ผสานอะตอมศักดิ์สิทธิ์ของเธอเอง และหยดเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเบโรเข้ากับต้นกำเนิดของ 3,000 เปลวเพลิงที่เพิ่งถือกำเนิด หลังจากหลอมรวมอะตอมศักดิ์สิทธิ์ของไคชาและเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเบโรแล้ว เปลวเพลิง 3,000 ดวงที่เพิ่งเกิดใหม่ก็กลายร่างเป็นมนุษย์โดยตรง และนี่คือที่มาของเซี่ยวเป่ย เนื่องจากเซี่ยวเป่ยเป็นอวตารของไฟต่างดาว เธอจึงไม่มีการรับรู้แบบมนุษย์เลย ยกเว้นการกินไฟต่างดาว ดังนั้นเพื่อให้เธอใกล้ชิดกับมนุษย์จริงมากขึ้น เป่ยไคและคนอื่นๆ จึงตัดสินใจนำเมล็ดพันธุ์ออกมาจากร่างกายของพวกเขา และผสานเข้ากับที่มาของเปลวเพลิง 3,000 ดวงที่เพิ่งเกิดใหม่ เมื่อเมล็ดพันธุ์ของเป่ยไคและคนอื่นๆ พร้อมด้วยการสนับสนุนทางเทคนิคของเทียนเหรินหมายเลขหนึ่งผสานเข้ากับที่มาของไฟต่างดาวในร่างของเซี่ยวเป่ย เธอก็หลับไหลอย่างสนิท เธอต้องย่อยเมล็ดพันธุ์ของเป่ยไคและคนอื่นๆ อย่างช้าๆผ่านการนอนหลับ เบโรเนื่องจากไฟประหลาด 22 ชนิด สามารถสร้างเปลวเพลิงจักรพรรดิอันทรงพลังได้ เมื่อเซี่ยวเป่ยตื่นขึ้นปล่อยให้เธอมีพละกำลังเท่ากับเปลวเพลิงจักรพรรดิไคชาจ้องไปที่เซี่ยวเป่ยในจานอาหาร ตกลง ฉันจะฟังคุณณจุดนี้เบโรได้มั่นใจอย่างเต็มที่แล้วว่าเซียวเป่ยคือลูกสาวของเขาและไคชา แต่สำหรับว่าจะเปลี่ยนชื่อเซียวเป่ยเป็นเบซ่าหรือไม่ เบโรตัดสินใจที่จะรอจนกว่าข้อตกลง 100 ปีจะสิ้นสุดลง เซียวเป่ยหลับไหลอย่างสนิท และเป่ยไคกับคู่หูของเขาสามารถทำสิ่งต่างๆในเทียนเหรินหมายเลขหนึ่งที่ทั้งสองอยากเห็นโดยไม่มีข้อจำกัด รถไฟเหาะรถไฟเหาะแบบแขวนการแข่งรถออฟโรดรถยนต์หลากหลายประเภท ขับไปด้วยกันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เป่ยไคและคู่หูของเขาได้เพลิดเพลินไปกับความโรแมนติกในเทียนเหรินหมายเลขหนึ่งเป็นเวลา 3 เดือนเต็มพวกเขาก็เดินออกจากโลกเล็กๆนี้ไปด้วยกัน โดยยังคงไม่พอใจในเวลานี้ในบ้านถ้ำเซียวลี่ถือคำเชิญรอมาหลายวันแล้ว คุณเป่ยคุณนายเป่ยในที่สุด ฉันก็รอคุณสองคนแล้ว นี่คือคำเชิญที่พี่ชายคนที่สามของฉันขอให้ฉันมอบให้ เซียวหลี่ส่งคำเชิญในมือของเขาให้กับมือของเป้ยลัวอย่างเคร่งขรึม โอเค ขอบคุณจักรพรรดิหยานสำหรับสามีของฉัน และฉัน เป้ยลัวหยิบขวดน้ำยาจากแหวนออกมาอย่างไม่ใส่ใจ และส่งให้เซียวหลี่ แน่นอนแน่นอนลาก่อน เซียวหลี่พูดพร้อมกับประสานมือเข้าด้วยกัน จากนั้นเขาก็หันหลังและจากไป หลังจากเซียวหลี่จากไปเพอร์โลก็เปิดคำเชิญหลังจากที่เขาดูเพียง 0.1 วินาที เขาก็รู้สึกว่ามีเครื่องหมายคำถามมากมายปรากฏขึ้นเหนือหัวของเขา มีเขียนไว้ในคำเชิญว่า ขอเชิญคุณเป้ยคุณนายเป้ยและคุณหนูเสี่ยวเป้ยมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์อู่ตัน เพื่อเข้าร่วมงานฉลองสนมของจักรพรรดิหยาน ปีกที่ใหญ่ที่สุดของเอฟเฟกต์ผีเสื้อระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้